สวัสดีครับ วันนี้ป่าพาพี่นัทกับน้องนิวเยียร์มาเที่ยวที่ชลธารคาเฟ่ ข้างในจะเป็นยังไงพาชมกันเลย เย
The farmer in the dell, the farmer in the dell.
้
Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes the wife.
ทางเข้าคาเฟ่ซ้ายฝามีแต่ต้นไม้นะครับ
The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child.
ทางคาเฟ่นี้จำลองเป็นป่า ดงดิบนะครับ
The child takes the nurse, the child takes the nurse.
และทางเจ้าของที่นี่ เขาออกแบบ เองทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse.
มันยอดมาก
The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog.
เดินมาสัก พักหนึ่งซ้ายมือเราก็จะเจอคาเฟ่ แล้ว
Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog.
ซุ้มประตูที่นี่สวยมากเลยครับ เป็นธรรมชาติมากเลย
The dog takes the cat, the dog takes the cat.
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลย นะครับ
Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
เมื่อเราดูจากด้านนอกนะครับ ภายใน ร้านนี่สวยมากเลยเดี๋ยวป๋าจะพาน้องๆไปดูด้านใน
The cheese stands alone, the cheese stands alone.
ร้านนะครับ
Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.
เราไปดูด้านในร้านกันเลย เดี๋ยวป๋าจะพาดูบรรยากาศรอบๆในร้านนะครับ เอานี้ป๋าก็จะสั่งสลัดกุ้งทอด ต้มยำ เฟรนช์ฟราย แล้วก็จะเป็นกาแฟของป๋านะครับ คาปูชิโน่มาแล้ว สลัดกุ้งทอดมาแล้วครับ น้ำสลัดที่นี่อร่อยมากๆเลยครับ เข้มข้นมาก แล้วส่วนกุ้งนะ กุ้งก็ทอดกรอบมากๆเลยครับ ต้มยำมาแล้ว เดี๋ยวป๋าจะให้แม่หมวยตักให้ดูนะครับว่าเนื้อเยอะหรือเปล่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แม่หมวยกินแล้ว อร่อยไหมครับ ของโปรดน้องนิวก็มาแล้วเช่นกันเฟรนช์ฟราย ส่วนพี่นัทจะชอบกินกุ้งทอด เมื่อเราทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง พี่นัทน้องนิวเจอ FC นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ บรรยากาศโดยรอบทางร้านเขาจะสเปรย์หมอกโดยรอบเลยนะครับอากาศนี่สดชื่นมากเลย น้องนิวไปดูปลากันเร็วๆ ทางนี้จะไม่ค่อยมีปลานะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนด้านกัน นี่เรามาถึงจุดถ่ายภาพแล้วใครมาถึงร้านนี้ต้องมาถ่ายภาพตรงสะพานนี้นะครับ ด้านขวาจะมีปลาคาร์ฟด้านซ้ายจะมีน้ำตก เดี๋ยวป๋าจะพาไปดูต้นน้ำกันนะเด็กๆ ที่นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าบรรยากาศดีมากเหมือนเราเข้าไปอยู่ป่าดงดิบเลยนะเด็กๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went,
แล้วเราก็มาเจอต้นน้ำแล้วอันนี้คือน้ำตกนะครับเด็กๆ
everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one
นิวดูน้ำตกป่ะนิวน้ำตกเห็นน้ำตกไหม
School one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play.
เด็กๆวิ่งกันสนุกสนานเลยครับ
At school.
ร้านออกแบบเหมือนสไตล์รีสอร์ทกลางป่าใหญ่เลยนะครับเด็กๆ
So the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near
น้าต้องนิววันนี้มาเที่ยวชลธารคาเฟ่สนุกไหมครับ
and waited patiently about,
สนุก
อ้าววันนี้เราต้อง
patiently about,
bye bye เพื่อนๆไป ก่อน
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ
patiently about, and waited patiently about till Mary did appear. Why does